ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ดวงชะตา 12 ลัคนาราศีประจำเดือนกันยายน 2565 นะ ชาวลัคนาราศีตุล คุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวนะครับ ดาวเสาร์ยังคงเป็นเกษตราธิบดี เล็งไปยังเรือนการงานอยู่ ชาวลัคนาราศีตุลอธิบายให้ฟังแบบนี้ ในเดือนนะครับ ในเดือนกันยายนนั้นต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ช่วงต้นเดือนนะ ประมาณวันที่1ถึงวันที่6อะไรอย่างเงี้ยยังมีความสำเร็จในเรื่องงานดีอยู่ แล้วการเงินเนี่ยก็ยังดีไปจนถึงประมาณกลางๆเดือนตุลาคม แต่ช่วง1ถึง10นะครับ1ถึง10นะครับ ระวัง สุขภาพร่างกายด้วยนะครับ ผมกลัวเหลือเกินว่าชาวลัคนาราศีตุล จะเจ็บป่วยกินยาหรือไม่ค่อยสบาย กลัวตรงนี้แหละ ฉะนั้น ต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้ดี ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงินมันไปเป็นมรณะก็จริง ไปเป็นประก็จริง แต่ก็ได้ราชาโชคด้วย ฉะนั้นชาวตุลใครที่ต้องทำงานติดต่อกับต่างชาตินะครับ หรือต่างชาติต่างภาษาเนี่ย อันเนี้ยจะได้เงินที่โอเค แต่ก็รายจ่ายเยอะฮะ ชาวตุล เดี๋ยวมีตรงนู้นตรงนี้ เดี๋ยวจ่ายโน่นจ่ายนี่ตลอดนะครับ ฉะนั้นช่วง 10 วันแรกก็ระวังสุขภาพร่างกายนิดหนึ่งนะครับ แต่หลังจากนั้นไปแล้ว การงานน่าจะขยับดีขึ้น แต่ดีขึ้น บนบรรทัดฐานที่จะต้องเหน็ดเหนื่อย จำไว้เลยครับว่าชาวตุลในเดือนกันยายนเนี่ยจะไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆเลย ต้องลงทุนลงแรง ต้องลุย อย่างเนี้ยถึงจะได้ ต้องแข่งขัน อย่างเนี้ยถึงจะได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมมองเห็นได้ชัดเจน นั่นคือเรื่องความรักของชาวตุล กันยายนนั้นความรักของชาวตุลนั้นจัดได้ว่า วุ่นวายชิบหายเลยครับ ไม่รู้จะใช้คำไหนให้คุณมองเห็นภาพ ความรักค่อนข้างจะวุ่นวายนะชาวตุลน่ะ วุ่นวายอย่างไร ดาวเจ้าตัว ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปเป็นมรณะ นั่นคือดอกที่หนึ่ง ดอกที่สองคืออยู่กับดาวมนุษย์ยู ดอกที่สามคือเป็นประด้วย แต่ก็เป็นราชาโชคด้วย อ่านได้ง่ายเหลือเกินว่าชาวตุลนะครับ ชะตาชีวิตจะพาไปวนเวียนกับรักต้องห้าม รักต้องห้ามคืออะไร ไปเจอคนมีเจ้าของบ้าง เรามีผัวอยู่แล้วเขามาชอบเราบ้างเรามีเมียอยู่แล้วเขามาชอบเราบ้างไปชอบเอาคนมีผัวบ้าง บางคนก็ไปแอบรักเอาคนที่เขามีเมียแล้วบ้าง มันจะมาทำนองนี้แหละไปดูได้เลยนะ ไปดูได้เลยชาวลัคนาราศี อะไรลัคนาราศีตุล มีโอกาสจะเจอความรักในแบบนี้แหละไม่น่าจะผิดเพี้ยนจากที่บอกหรอกนะครับหรือถ้าเกิดมันไม่มีทางปกติได้อย่างน้อยแม่งก็ต้องแบบงอนงอนตึงๆกันจะหาเรื่องกันจะจับผิดกันนั่นแหละเนี่ยมันไม่ปกติหรอกฮะชาวตุลในเรื่องความรักนะไปดูเถอะนะครับฉะนั้นชาวตุลไปดูเถอะนะฮะในช่วงเดือนกันยายนความรักเนี่ยจุกจิกพอสมควร แล้วขอวงเล็บไว้ว่าถ้าชาวตุลคนไหนที่มีคู่อยู่คู่ซ้อนอยู่แล้วโอ้ยช่วงเดือน กันยายนนี่แทบต้องเอาตีนไก่หน้าผากเลยนะ มืออย่างเดียวไก่หน้าผากไม่พอหรอกนะครับไปดูให้ดีนะมันจะวุ่นวายจุกจิกเรื่องรักๆใครๆเรื่องรักซ้อนเรื่องอะไรประเภทนี้แหละ นะครับแล้วก็ดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนวินาศด้วยโอ้ดาวศุกร์อยู่เรือนวินาศสงสัยจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลับๆอะไรบางอย่างลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนดาวอังคารของคุณโคจรได้ตำแหน่งเป็นอะไรได้ตำแหน่งเป็นประแล้วก็เป็นราชาโชคด้วยนะครับเป็นประด้วยเป็นราชาโชคด้วยนะครับแล้วก็คุณนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวเจ้าเรือนการงานนะโคจรได้เกษตราธิบดีก่อนจะมาอยู่เรือนลาภะนะครับต้องบอกว่ากันยายนนั้นเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับกำลังจะมีโชคดี ในเรื่องของงานเป็นความโชคดีอยู่บนพื้นฐานแห่งการรอคอยที่ว่าเอ้ยแม่งเอ้ย ไอสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ย มันจะซักเซสไปในทิศทางใด นั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นรอคอยการติดต่อบางอย่างในเรื่องของงาน นะครับแต่ก็ถือว่าถ้าดูกันจากภาพรวมๆแล้วผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ได้จุกจิกเสียหายอะไรแต่อย่างใดตรงกันข้ามน่าจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก10 วันแรกของเดือนกันยายนนะครับจะจุกจิกหงุดหงิดในเรื่องความรักนะครับจุกจิกหงุดหงิดไม่ค่อยสบายใจในเรื่องความรักคนมีแฟนอยู่อาจจะไม่ค่อยได้เจอหรือแฟนจะต้องเดินทางก็เป็นไปได้นะครับชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับนี่แหละครับก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องความรักบ้างในช่วงประมาณต้นเดือนแต่พอหลังจากวันที่11ไปแล้วการงานเข้าที่ดีมากงานเข้าที่แล้วก็จะมีโชคดีในเรื่องของงานด้วยใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วคุณทำงานอยู่2อย่างนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วทำอยู่อาชีพเดียวงานหลักงานเดียวให้มองงานที่2ไว้เลยโอกาสที่จะมีความสำเร็จนั้นสูงมากนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับทั้งดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินที่ทรงคุณเป็นเกษตราธิบดีตีกลร่วมธาตุน้ำอยู่นั้นก็ทำให้มีเงินมีทองใช้ตลอดนะขอให้สบายใจได้ดาวลาภก็ไปเป็นราชาโชคด้วยลอยกลางฟ้าด้วยยิ่งจะได้รับความสำเร็จนะครับเอาเป็นว่าการเงินการทองช่วงไปปลายเดือนกันยายนน่ะยิ่งดีอาจจะมีโชคดีจากงานที่2ก็ได้แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเดือนกันยายนนั้นนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับระวังสุขภาพร่างกายขับรถขับราระวังนะครับแล้วก็อย่าไปเดินทางไกลมากนะครับนี่ก็ติงกันไว้ตรงๆนะชาวลัคนาราศีพิจิกนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเถอะในภาพโดยรวมๆเนี่ยผมก็ว่าพิจิกยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะดวงชะตาไม่ได้ขี้เหร่แต่อย่างใดนะครับยังมีความสำเร็จดีอยู่ส่วนเรื่องคู่ครองเรื่องความรักก็จะจุกจิกใจช่วงต้นเดือนน่ะนะจุกจิกใจหรืออีกด้านหนึ่งคือคู่เดินทางนะครับคู่อาจต้องเดินทางบ่อยนั่นคือชาวลัคนาราศีพิจิกเดินทางบ่อยก็ทำให้เจอกันน้อยไงเอาเป็นว่าพอผ่านประมาณวันที่10ไปแล้วเดี๋ยวพิจิกก็ขยับดีขึ้นผ่านวันที่10ไปแล้วพิจิกก็จะต้องขยับดีขึ้น ลัคนาราศีธนูนะครับดวงชะตาประจำเดือนอะไรประจำเดือนกันยายน2565นะครับเดือนที่ดาวพุธเดินแปลกๆนะเดินถอยหน้าถอยหลังอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะครับเดินแปลกๆเดินถอยหน้าถอยหลังแต่ว่าดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ไปลอยกลางฟ้าอยู่ของชาวลัคนาราศีธนู ด้วยโยกเกณฑ์ของดาวแบบนี้นะครับส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะฟังให้ดีนะครับชะตานะครับจะมีชื่อเสียงนะดาวอาทิตย์ไปอยู่กับดาวศุกร์คู่สมพลนะสลับเรือนกับดาวพุธนะครับจะมีชื่อเสียงจากงานที่เราเองแทบจะไม่ได้คาดคิดเลยจู่ๆมันก็เข้ามาแล้วเราเข้าไปทำเสร็จแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีเข้ามา มีความสำเร็จเข้ามาดาวเสาร์ยังอยู่ในเรือนการเงินการเงินยังดีมากดาวดวงการเงินยังดีมากอยู่มีเงินเข้ามาตลอดแต่ดาวศุกร์เนี่ยมันก็ไปเป็นนิดด้วยรายจ่ายจุกจิกก็เยอะนะแต่ผมว่าเผลอๆชาวลัคนาราศีธนูน่าจะมีข่าวดีในเรื่องการเงินเรื่องบ้านที่ดินที่ทางยวดยานพาหนะในช่วงเดือนกันยายน มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับวันที่1จนถึงวันที่6นะ ช่วงนี้จะจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของงานเล็กน้อยนะครับมีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของงานอยู่นะครับทำให้จุกจิกหงุดหงิดอยู่เหมือนกันพอมาถึงประมาณวันที่15 10 กว่าๆไปแล้วล่ะนะครับไปจนถึงวันที่20ช่วงนั้นงานดีมาก และเผลอๆธนูจะต้องเดินทางเพราะงานด้วยแล้วก็การเงินจะดีมากๆในช่วงประมาณ26 27 28 29 30ช่วงนี้จะมีโชคดีเรื่องเงินยวดยานพาหนะบางทีก็ไปโชคดีเรื่องที่ดินที่ทางคอนโดใครที่ตั้งใจจะซื้อสิ่งเหล่านี้ไว้ไม่น่าจะผิดหวังน่าจะได้ตามที่คุณต้องการ นะครับชาวธนูนะครับจะโดดเด่นมากถ้าคุณจะต้องเดินทางเพราะงานอาจจะไปได้งานที่ทำให้คุณต้องเดินทางแต่ว่าได้เงินเยอะอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักกับดาวเจ้าเรือนสุภะมีการสลับเรือนกันนะมีโอกาสคนโสดจะเจอรักแบบไม่คาดฝันนะครับมีโอกาสจะเจอรักแบบไม่คาดฝันนะครับหรือบางคนที่คุยกันอยู่แล้วหายหายกันไปก่อนหน้านี้มีโอกาสจะติดต่อกลับมาเจอกันก็มีความเป็น ไปได้ แต่ดาวที่สลับเรือนอย่างนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยเปิดเผยนะครับเปิดเผยมากกลับไม่ส่งผลดีไม่ว่าจะกับคุณหรือคนที่คุณจะคบหาด้วยก็ตาม ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีความห่างๆกันเพราะงานบ้างเช่นจะต้องเดินทางบ่อยก็เป็นไปได้ นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะลัคนาราศีมังกรจัดไปดวงชะตาในช่วงเดือนกันยายนนั้นอธิบายความให้ชาวมังกรฟังชัดๆตรงนี้เลยนะชาวลัคนาราศีมังกรคุณมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาของคุณอยู่เหมือนเดิมอยู่กับดาวเกตนะครับดาวคู่นี้เป็นเจ้าแห่งการศึกษาหาวิชาความรู้ เป็นเจ้าแห่งการตักตวงสิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวเองเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ยังมีดาวพฤหัสโยกหน้าในตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีด้วย ส่วนดาวอาทิตย์และดาวศุกร์นั้นอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตีโกณร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีมังกร นับรวมไปถึงมนุษย์ยูด้วยอธิบายความมาถึงตรงนี้ผมก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรว่ามันเป็นโชคดีอย่างมากถ้าคุณจะริเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าชาวมังกรจะผันตัวเองไปเป็นยูทูบเบอร์ หรือแม้แต่การไลฟ์สดขายของ หรือแม้แต่การทำตัวเองเป็น brand ambassador ขึ้นมากับผลิตภัณฑ์กับสินค้าหรือกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตามจะได้รับความสำเร็จอย่างสูงนะครับด้วยอิทธิพลของดาวที่ผมพูดไว้ตรงนี้แหละดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานถึงแม้ว่าองศาจะอ่อนกำลังไปนิดแต่ก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่สมพล คล้องจองเนาะองศาอ่อนแรงไปนิดแต่ไปอยู่กับอาทิตย์คู่สมพล นั่นหมายความว่าคุณยังจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในเรื่องของการงานนะรวมไปถึงเรื่องชื่อเสียงด้วยส่วนดาวพุธที่ไปโคจรอยู่ในเรือนมรณะนั้นชาวลัคนาราศีมังกร คุณจำเป็นต้องมีปฏิสัมพันธ์ในการที่จะเลือกใช้คำพูดในการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยให้ดีนะครับอย่าไปพูดจาในลักษณะสร้างศัตรูนะครับและพยายามให้อ่อนน้อมถ่อมตัวเข้าไว้เลยนะชาวมังกรเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตัวเข้าไว้เลยเข้าใจไหมนะครับพยายามอย่าไปสร้างศัตรู อย่าไปเขาเรียกว่าคือถ้าจะแข่งขันกับใครเนี่ยแข่งกับตัวเองพอแล้วอย่าไปสร้างศัตรูหรือว่าทำให้เกิดการเปรียบเทียบขึ้นเพราะว่าดวงงานมันดีอยู่แล้วมันกำลังจะมีความก้าวหน้าดีอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของการเงิน นะครับชาวลัคนาราศีมังกรจะหมดเงินหรือใช้จ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียสงสัยแม่งคงจะไม่พ้นเรื่องการ F ของมาแน่ๆการซื้อข้าวซื้อของทางโซเชียลที่เขาเรียกว่า F ของนั่นแหละผมว่ารายจ่ายน่าจะออกไปตรงนี้พอสมควรเลยนั่นน่ะคือชาวลัคนาราศีมังกรแต่ก็ถือว่ายังโชคดีแหละครับพฤหัสโยกหน้าก็ยังมีเงินมีทองเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้ตลอดนะก็ขอให้สบายใจตรงนี้ได้อย่างหนึ่งว่าอย่างน้อยก็โอเคแล้วนะเงินไม่ขาดมือนะครับส่วนในเรื่องของความรักนั้น นะส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับมันมีความสลับซับซ้อนในดวงความรักอยู่ นะครับมีความสลับซับซ้อนในดวงความรักอยู่อธิบายก็คือว่าชาวมังกรหลายๆคนที่มีคนคุยอยู่นั้นคุณจะรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามันเขาเรียกว่าการดูแลการเอาใจใส่มันน้อยเกินไปนะครับหรือมีคนรักอยู่แต่ก็จะไม่ค่อยได้เจอกันอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันฉะนั้นนะครับผมต้องบอกว่าชาวมังกรเนี่ยจะจิตตกเรื่องความรักพอสมควรแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นผมขอสรุปดังนี้ถ้าใครที่เป็นชาวมังกร แล้วมีคนคุยอยู่นะครับอย่าเอาจิตตัวเองไปผูกกับเรื่องของ ความสม่ำเสมอมากนักเพราะว่ามันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ แล้วมันทำให้เราหงุดหงิดใจเปล่าๆนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะครับต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะครับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันเราเองกับคู่บางทีเดี๋ยวดีเดี๋ยวคุยกันดีอ้าวเดี๋ยวก็หนุ่มก็หนิงอ้าวเดี๋ยวจะมีปัญหากันอีกแล้วฉะนั้นพยายามอย่าเอาจิตไปจับกับเรื่องแฟนมากดีก็ช่างแม่งไม่ดีก็ช่างมันนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าดาวศุกร์ดาวตัวแทนแห่งความรักเนี่ยและเป็นดาวก็เจ้าเรือนการงานด้วยเนี่ยมันไปเป็นตำแหน่งเขาเรียกองศามันอ่อนกำลังฉะนั้นพอมันจุกจิกหงุดหงิดเรื่องนี้เดี๋ยวมันผ่านไปเรื่องอื่นด้วยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความรักคุณเสียหายนะก็ดีอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยสม่ำเสมอนี่แหละครับคือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรนะ ฉะนั้นชาวมังกร ผมอธิบายให้ฟังแบบนี้วันที่1จนถึงวันที่10จะมีจุกจิกหงุดหงิดเรื่องความรักในช่วงต้นเดือนแต่พอเข้าประมาณวันที่5ที่6ถึงวันที่10ถึง15ไปแล้วการงานมันดี happy ขึ้นนะความรักก็ขยับดีขึ้นกว่าตอนประมาณวันที่1ถึงวันที่5ดีขึ้นมาหน่อยนึง ช่วง1ถึง5อาจจะระแวงอาจจะจุกจิกใจระวงระแวงอะไรอย่างนี้แหละพอวันที่11จนถึงวันที่20ช่วงนั้นเป็นช่วงแห่งการกอบโกย ตักตวงผลประโยชน์ในเรื่องของงานตักตวงผลประโยชน์ในเรื่องของโอกาสหรือรายได้หรือความสำเร็จต่างๆแล้วก็จะชื่อเสียงจะดีในช่วงประมาณปลายเดือนส่วนนะครับความรักช่วงประมาณวันที่20กว่าอ้าวจิตตกอีกแล้วผมถึงบอกกันว่าเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันไม่ดีอย่าไปจ้องมองอย่าไปเอาจิตไปจับกับมันมากนะครับเพราะมันทำให้มันมีเอฟเฟกต์กับเรื่องอื่นด้วยเหมือนกันแต่พูดถึงถ้าเรื่องการงานผมว่ามังกรดีอ่ะ จะมีโปรเจกต์จะทำอะไรโอกาสสำเร็จสูงมากๆเลยนะก็ว่ากันให้ฟังกันชัดๆแบบนี้แหละลัคนาราศีกุมดวงชะตาในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรต้องบอกอย่างนี้ครับว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินเจ้าเรือนลาภมีกำลังคำว่ามีกำลังคือมันไปได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเกษตราธิบดีนะชาวลัคนาราศีกุมนะครับทีนี้นะครับดาวพุธเนี่ยมันย้อนถอยหลังเดินถอยหลังกลับมาเล็งลัคนาราศีกุมส่วนดาวเสาร์นะครับยังคงอยู่ในเรือนวินาศชาวลัคนาราศีกุมเดือนกันยายนเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น สิ่งต่างๆที่ดีนะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นสิ่งต่างๆที่ดีแล้วก็ขอวงเล็บว่า โดยเฉพาะในเรื่องการงานจะได้รับความสำเร็จจากการเริ่มต้น ในเรื่องของงาน นะครับน่าจะมีข่าวดีน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรต่างๆที่ดีในเรื่องของการงานแล้วการเริ่มต้นต่างๆที่ดีนั้นนะครับชาวลัคนาราศีกุมคุณต้องเอาจริงเอาจังนะครับต้องเอาจริงเอาจังต้องขยันบอกเลยว่าต้องขยันเพราะว่าดาวมฤตยูเล็งไปยังเรือนการงานเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี คือทำอะไรก็จะได้รับความสำเร็จดีในเรื่องของการเงินผมก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีเงินใช้มากกว่าช่วงกรกฎาที่ผ่านมามากกว่าช่วงสิงหากันยายนการเงินน่าจะเข้าที่เข้าทางขึ้นกว่าเดิมมากมายนะครับต้องบอกกันไว้แบบนี้เลยวันที่1จนถึงวันที่10กันยายนเป็น10วันที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมจะหยิบจับอะไรก็จะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ11จนถึง20นะครับในช่วงนี้การงานก็ยังมีความสำเร็จต่อเนื่องคุณต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเอง นะชาวกุมอย่างหงุดหงิดง่ายมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆไปบ้างอะไรที่มันหงุดหงิดง่ายทำให้หงุดหงิดจุกจิกใจง่ายๆเนี่ยมันเสียพลังงานสำหรับชาวลัคนาราศีกุมมองข้ามไปนะครับมองข้ามไปอย่าเอามาใส่ใจมากแล้วก็งานจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งในช่วงตั้งแต่ประมาณช่วง23 23 24อะไรอย่างเงี้ยไปจนถึง30กันยายนเลยผมดูแล้ว ยังไงก็ตามนะครับชาวลัคนาราศีกุมคุณยังมีความสำเร็จในเรื่องของงานเป็นอย่างดีแต่เป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของการเอาจริงเอาจังขยันเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมนั้นคือดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นทั้งราชาโชคแล้วก็เป็นประด้วย แปลความหมายคือมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้เรา อยู่ที่เราเองเนี่ยต้องเอาจริงเอาจังกับมันและเดี๋ยวความสำเร็จจะตามมานะครับส่วนในเรื่องความรักคู่ครองนะต้องบอกว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธมันสลับเรือนกันแปลความหมายได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้น คู่ของคุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยคู่ของคุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยเพราะงาน ก็ระวังปากเสียงจุกจิกกันบ้างเหมือนกันครับเพราะว่าดาวคู่ครองไปอยู่ในเรือนมรณะตรงนี้แปลความหมายคือคู่อาจต้องเดินทางหรืออาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดอะไรกันประมาณนั้นนะแต่ก็ช่างมันเถอะนะยังไงก็เอาเงินเอาทองไว้ก่อนส่วนคนที่ยังโสดนะครับกันยายนนะครับอย่าเพิ่งกันยายนนะชาวกุมนะที่ยังโสดนะอย่าเพิ่งไปริอ่านไปให้ใจใครเลยมันผิดฝาผิดตัวเข้ามาแล้วสร้างปัญหาเข้ามาแล้วไม่ได้ให้ความสุขกูจะเข้ามาทำเตียอะไรเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับแม่งอะจบแล้วนะแค่นี้แหละ ง่ายๆนะฮะพยายามไว้พยายาม มีสติไว้จะคุยกับใครจะคบกับใครดูให้รอบคอบกันแล้วกันนะชาวลัคนาราศีกุมนะครับอธิบายให้ฟังต่อ คือดาวอาทิตย์กับดาวพุธมันสลับเรือนกันเนี่ยมันแปลความหมายได้แบบนี้ว่า2อย่างนะคือ1คู่อาจจะนำโชคมาให้แต่คู่ก็อาจจะเดินทางด้วยนะครับนำโชคมาให้แต่ก็ต้องระวังปากเสียงกับคู่ด้วยนะเพราะว่าดาวพุธกับดาวอาทิตย์สลับเรือนแต่มีปากเสียงเมื่อไหร่ชาวกุมแม่งขัดลาภทันทีอย่าไปหาเรื่องหาราวมีปากเสียงอะไรกับคู่ครองนะเข้าใจคำว่าขัดลาภไหมอ่ะคือทะเลาะกันแล้วโชคลาภหายอ่ะระวังก็แล้วกันนะชาวกุมอ่ะดวงชะตาในเดือนกันยายนนะครับชาวลัคนาราศีมีนต้องบอกว่าเดี๋ยวช่วงกลางๆเดือนกันยายนน่ะดาวอาทิตย์ดาวศุกร์คู่สมพลก็ไปเล็งลัคนาแล้วก็ไปเล็งกับดาวพฤหัสด้วยพฤหัสตั้งรับอยู่พฤหัสทับลัคนาราศีมีนอยู่ไงฉะนั้นลัคนาราศีมีนเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่เดือนกันยายนชะตาชีวิตยังดีอยู่นะจ๊ะนะดีอยู่โอเคเลยแหละแม้ว่าดาวพุธจะเดินถอยหน้าถอยหลังก็ตามแต่ก็ถือว่ายังได้รับความสำเร็จดีอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของงาน เรื่องของธุรกิจ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับถือว่ามีความสำเร็จดีมาก นั้นชาวมีนขอให้สบายใจได้ว่า ในเดือนกันยายนนั้นนะครับ ชะตาชีวิตจะได้รับความสำเร็จอย่างสูง โดยเฉพาะในเรื่องการงาน มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ นะครับใครติดต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับธุรกิจการงานเริ่มโปรเจกต์ใหม่อะไรก็ตามสำเร็จกันยายน นะครับต้นเดือนก็ความสำเร็จก็ทยอยเข้ามาแล้ว มันจะมาจุกจิกก็เรื่องความรักนั่นแหละสุขเล็งรักสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะสุขเล็งรักเป็นนิดด้วยแล้วก็เป็นเจ็ดกับลัคนาโบราณเขาบอกว่าเป็นพินทุบาทสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์แล้วก็นะฮะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็ดันเสือกไปย้ายกลับไปเป็นอริอีกฉะนั้นรอบวงโคจรแบบนี้ชาวลัคนาราศีมีนความรักจะจุกจิกอยู่ไม่น้อยในช่วงเดือนกันยายน1 ถึง 10 กันยายนนะชะตาชีวิตยังได้รับความสำเร็จดีนะครับ1 ถึง 10 11 ถึง 20 เรื่องงานเยอะมากภาระเยอะมากแต่ก็ยังมีความสำเร็จเข้ามาตลอดพอช่วง 21 ไปจนถึง 30 นั่นแหละ ช่วงนี้ความรักจุกจิกวุ่นวายจุกจิกวุ่นวายเพราะว่าดาวศุกร์ไปเล็งรักศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์อยู่แล้วพินทุบาทอยู่แล้วรักใครก็เปิดเผยยากเปิดเผยไม่ได้แล้วก็ดูให้ดีนะชาวมีนน่ะโดยเฉพาะชาวมีนสุภาพสตรีอ่ะรักใครอย่าเพิ่งไปทุ่มเทให้ใจมากนะทำไมเหรอ ระวังมันจะโดนหลอกฟันนะเด้ ต้องให้พูดอีก นะฮะ เตือนกันตรงๆนะเนี่ยไม่ได้อ้อมผมไม่ไปใช้ภาษาอะไรอ้อมค้อมมากหรอกนะฮะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนนะครับดวงมีความสำเร็จดีมากในเรื่องงานส่วนในเรื่องการเงินน่ะดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีมีเงินมีทองใช้ตลอดไม่ต้องห่วงเลยแต่ดาวเจ้าเรือนการเงินจริงๆแล้วไปเป็นประแล้วก็เป็นราชาโชคอาจจะได้เงินมาแล้วต้องไปใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ แต่มีเงินมีทองใช้ตลอด นะ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี